สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พามาเที่ยววัด มูลนิธิหลวงพี่ หลวงพี่แซมเนาะพี่น้อง มูลนิธิหลวงพี่แซมจ้า ทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อทางเข้า ทางเข้าลานจอดรถ เดี๋ยวมาเก็บภาพข้างนอกก่อน เก็บบรรยากาศข้างนอกจ้ะ สวนหย่อม เข้ามาชมต้นไม้ดอกไม้ ปลูกไว้สวยงามคือเก่าพี่น้อง อันนี้อยู่บ้านแม่หมูก็มีเด้อพี่น้อง บ้านแม่หมูเอิ้นต้นนาลีเนาะ ต้นนาลีดอกไม้ ดอกไม้สีเหลือง แต่ว่าแม่นแม่นแม่นหรือบ่ก็บ่รู้นะ แต่ว่ามันคล้ายๆกัน ใบคล้ายๆกันพี่น้อง บ้านแม่หมูมันบ่ได้ อ่า มันบ่ได้ตัดเนาะก็ขึ้นสูง อันนี้เขาเจ้าตัด พามาเบิ่งไม้มงคล ไม้มงคลสวยงาม นี่ พามาชมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมีต้นหยังแหน่นี่ จ้ะ เข้าห้องน้ำได้เหรอพ่อ ไป เนี่ยมาทางนี้ดิ ขึ้นสะพานน้อยเนี่ย ขึ้นสะพานน้อย มีไอน้ำด้วยเนี่ย ขึ้นสะพานน้อยๆ โขดหินนั่งพักผ่อนพี่น้อง ก้อนหินนั่งพักผ่อน ชมบรรยากาศจ้าพี่น้องจ้าพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศเหมือนเดิมเลยจ้าพี่น้อง ของสวยๆงามๆบรรยากาศดีๆ เอามาแบ่งปันสู่กันเบิ่งเนาะพี่น้อง ไปที่ไหนตรงไหนก็เอาแบ่งบรรยากาศ งามๆมาแบ่งปันสู่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ แดดส่องบ่น้อเนี่ย สายลมแสงแดด โอ้เขาเจ้ามีเสียงเพลง เข้ามาในถ้ำจ้ะพี่น้องจ้า หลวงพี่แซมเนาะ น้ำตกพี่น้องจ้ะ พามาชมน้ำตกเนาะ อุทยานหลวงพี่แซม อุทยานหลวงพี่แซมจ้ะพี่น้อง อืม เขตสบายใจ อ๋อ นี่ ถอดรองเท้าด้วยค่ะ ใช่ไหม มูลนิธิหลวงพี่แซมพี่น้องจ๋า มีพญานาคเนาะ พามาชมถ้ำพญานาค มูลนิธิหลวงพี่แซมจ้ะ จะมีประทางออกประตู สี่ทิศนะพี่น้อง ชมบริเวณด้านในนะคะ รอบๆ เย็นได้พี่น้อง อยู่ใต้ถ้ำนะคะ เย็นมากๆเลย เย็นมากๆ จะพาเดินทะลุออกด้านหลัง สามประตู สามทางออกพี่น้อง ทะลุได้ค่ะ พามาชมมูลนิธิบรรยากาศเนาะค่ะ หลวงพี่แซมค่ะพี่น้องจ้ะ มูลนิธิวัดหลวงพี่แซม อันนี้เป็นหินเลยพี่น้องเนี่ย หิน หินก้อนใหญ่ๆเนาะ เอาไว้นั่งพักผ่อน ชมบรรยากาศ ลอดถ้ำ พญานาคองค์ดำนี่พญานาคองค์ดำ หางจะอยู่ตรงนี้ นี่คือตัวของท่านเนาะ พี่น้องจ้ะนี่คือตัวของท่านเนาะ นี่จ้ะ นี่หาง นี่หางท่านพี่น้องจะมาอยู่ตรงนี้เนาะ ยาวมาก เย็นสบายจ้ะ พามาลอดถ้ำพญานาคจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้เนาะ งดงามจริงๆ นี่ทางเข้าทางออกนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออก